มื้อนี้ได้หางมาจากตลาดเนาะครับ สิมาเฮ็ดซุปหางกันเนาะครับมื้อนี้ หางตัวนี้พ่อค้าบอกว่าหกสิบบาทครับ ต่อได้ห้าสิบบาท มาต้มน้ำลวกหางก่อนเนาะครับผม ลวกแล้วเราก็เอามาพักไว้เนาะครับ หั่นหอมหัวใหญ่เนาะครับ ใส่หอมหัวใหญ่ไว้ผัดเนาะครับผม เราก็จะเอาเครื่องเทศพวกนี้ไปผัดก่อนนะครับ หรือว่าไปจี่ไปคั่วก่อนนะครับ ให้มันหอม เครื่องเทศก็บ่รู้เขาเอิ้นอิหยังเนาะครับ พวกเครื่องตุ๋นเครื่องหยังเนาะครับ มันก็จะมีบ่ครบเนาะครับผม ได้ส่ำนี้ก็เอาใส่ส่ำนี้เนาะครับ เราก็จะผัดหรือว่าจี่ จี่ให้มันเหลืองเนาะครับผม ก็จะคั่วไฟอ่อนเนาะครับผม ผัดไฟอ่อน หอมมันออกครับ อื้อ หอมหอม เราก็สิผัดหอมเนาะครับ ผัดหอมหัวใหญ่ให้มันออกเหลือง เริ่มจะเหลืองแล้วครับผม หอมเราก็เหลืองหอมแล้วเนาะครับ ได้แล้วครับ เราก็ยกออกครับผม ใส่เกลือครับ เครื่องปรุงเราจะใส่เกลืออย่างเดียวเนาะครับ เราก็จะใส่เครื่องที่เราผัดไว้เนาะครับ มันจะได้ประมาณนี้เนาะครับผม แล้วเราก็จะมาหั่นหางเนาะครับ จะมีข้อของมันอยู่เนาะครับ เวลาเราหั่นจะมีข้อ ข้อต่อมันครับ มันจั่งหั่นออก ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่เราเด้อครับบัด แล้วแต่เราว่าเราสิเอาชิ้นน้อยชิ้นใหญ่เนาะครับ ครับผมก็จะหั่นประมาณนี้เนาะครับ ใส่บักเขือเทศนำเนาะครับ เพิ่มความหวาน ความเปรี้ยวของบักเขือเทศเนาะครับผม เราก็จะมาเก็บผักเนาะครับ ที่เราปลูกไว้เนาะครับผม ผักหอมเปรย์ เรามาเก็บผักที่เราปลูกไว้นะครับ ผักหอมเปรย์ครับผม แล้วก็เก็บบักพริกครับผม พริกเราก็ปลูกเองเนาะครับ พอได้เด็ดกิน ครับผม เราก็ได้มาแล้วเนาะครับ หลังจากเราต้มไประยะหนึ่งเนาะครับ ผักมันเริ่มจะเปื่อยเนาะครับ เราก็จะเอาเนื้อลงเนาะครับผม ตรงนี้ เอ่อ หางเขาต้มมาแล้วเนาะครับ มันเปื่อยแล้วเนาะครับผม ก็เลยเราบ่ต้องต้มโดนเนาะครับ เราจะมาตำพริกเพื่อเฮ็ดน้ำปรุงกันเนาะครับ จริงจริงมันต้องใช้พริกขี้หนูเนาะครับ มันจั่งเผ็ดเนาะครับ ที่ผมบ่มีผมก็สิใช้พริกพวกนี้เนาะครับผม ใส่บักนาวครับผม บักนาวเจ็ดช้อนเนาะครับผม น้ำปลาก็จะใส่อีกเจ็ดช้อนคือกันเนาะครับ น้ำปลาใส่ไปเท่ากันเนาะครับ คือเจ็ดช้อนเนาะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไผมักเปรี้ยวก็ใส่บักนาวกับน้ำปลาเท่ากันเนาะครับ นี่ผมจะใส่น้ำปลาเพิ่มไปอีกสองช้อนเนาะครับผม มันส้มโพด แล้วก็น้ำตาลเนาะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้เด้อครับ หรือน้ำตาล ถ้าบ่มีอีหลีก็ใส่น้ำตาลทรายแดงอิหยัง น้ำตาลหยังก็ได้ครับ ทีนี้ผมจะใส่น้ำตาล อ่า บักพร้าวเนาะครับ ประมาณช้อนหนึ่งครับผม น้ำตาลเนาะครับ รสชาติมันก็จะประมาณเค็มเปรี้ยวหวานเนาะครับ หอมเจียวครับผม อันนี้ขาดบ่ได้เลยเนาะครับ หอมเจียวนี่ เฮ็ดให้หอมเนาะครับ ซุปเราก็ได้ที่แล้วเนาะครับเนาะครับ หอมหอมเลยครับผม ครับ โอ้ย เปื่อยเปื่อยหอมหอมเลยครับผม ตาแซ่บคัก เอ้ย มาปรุง เราก็จะมาปรุงน้ำก่อนเนาะครับ เราก็จะตักไอ้ <coughs> น้ำปรุงที่เราเฮ็ดไว้เนาะครับ ใส่ อืม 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 มาครับบาดนี้มาแซ่บแซ่บนำกันครับผม หางเปื่อยเปื่อยเลยครับผม แซ่บแซ่บครับผม